นี่ครับ เจอกับทะเลนะครับวันนี้ อันนี้ทะเล อันนี้ภูเขา กับขี่ดื้อๆนี่ครับพากันลากโซ่เลยนี่ เห็นเป็นหยังนอนนี่ แข็งแรงบ่
มันเรียนหันครับ
เห็นแดนหัน
บ่แม่นอันมันเรียนเป็นถนนเห็นมันช้าลงแล้วบ่ผู้สั่งอยู่
โอ้ ไปคุณครับลากโซ่ต้องเอาสองเส้นแล้วนี่ โอ้ขี้ดื้อครับ
เอาออกแม่เอาออกแม่
นี่ครับเจ้าของน้องน็อตครับสุดยอดมากเดี๋ยวม้าน่ารักครับ
ว่ามันนั่นเอารถ10 ล้อมาแล่นหน้าเฮือนกูรถ10
ทะเลกับภูเขา
คันเลยเฮ้ยตรวจอยู่
<laughs> ไงกรุ๊ปบ่
เน่เน่เน่ บัก
นี่ครับมี
พี่ปอบ
น้องอันตันมาว่ามื้อนี้
เอาไปเก็บเลย
บักพี่ปอบ
เบิ่งเมนูมื้อนี้ครับย่างหมู คือเอาเนื้อมันแต่คือบ่เอาเป็นพวกมัน หน้ากากมันนั่นเห็นไหม
ดีตัวมีขาย
มีใคร
หัวจะมาซื้อมึงหันนี่เฮ้ย
โอ้ย
ผู้ใดอยาก
ครับมีอัน ไก่พันธุ์เม็ดมะม่วงมาฝากผมครับมื้อนี้
ไหนม่วง
นะซิมไหม
ม่วงยังหุ่งด้วย
พี่
ใส่อะไร
ซื้อมาแต่
นี่เหรอ นี่ยัง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ผัดเผ็ดปลาไหลก่อน
มีอัน มีเผือกพร้อม
ใส่ซิมดู
มีแห้วมีสับปะรด
อืม
งานมีครบเบิดเด้นั่นนี่พวงหิมพานต์ อันนี้ หมักคั้น แซ่บ ในการอีหลี นะครับย่างหมูครับตำหุ่งมาที่นี่ ให้คุณนายโชว์ฝีมือตำหุ่งหน่อยนึง แก้หนาวครับฤดูนี้ฤดูหนาวแล้ว
โอ้เจ๊กเล็กตัวน่ะ คนมาอย่างยังขึ้น
ปิดก่อนครับ
แม่นเป็นยังโมแม่นนี่ เล่นกันรถเป็นอย่างนี้หัวลิน
เอาดำหุ่ง
<coughs> ไปแล้วไปแก้อัน เอาคือขี้ไก่ไปเลย
ขี้ควายแต่พาดาบ้านขี้ควาย
นั่นนี่โคมานั่นดิ นั่นไอ้เล็กตัวนั้น
เรามาหารถบ่ ที่แรกขี่รถอันนั้นไหม
แก้หนาวครับ มีซุปหน่อไม้พร้อม ย่างหมูครับมื้อนี้โต้ลมหนาว อันตันสายย่อเอามาพร้อมมื้อนี้อีกผู้นึงไปไสล่ะ
บ้าไม่มา
บ่
งั้นเราแยกวงกันก่อนช่วงนี้
แยกวงกันก่อน <laughs> ดังแยกวง เพราะไม่อยากแยกหรอกมีเมียยังต้องแยก
มีเมียหรอบ่อยู่นี่หัวทอแข้งนี่หัดมีเมีย
แม่ ไว้เท่ากับมีต้องเนาะให้เหมือนพี่โสดเป็นวันเนาะ
อืม
รู้จักหาเมียเนาะ
<laughs> เออหัวลอยยามกูว่า
ไปไอ้น้องพี่น้องมี
หนาวๆย่างหมูกันไปครับเดี๋ยวผมติดตามน้ำจิ้มครับอาทิตย์นี้ ใส่ผงนัวลงไปครับกันกระเด็น
ผมรับไอ้ผมรับ
ความลับ ครับตำพริกละเอียดแล้ว ใส่ต้นหอมครับ จั่งสิหอมครับ ตำให้มันมีกลิ่นหอมออกมาจักหน่อยครับ ตามด้วยมะนาว น้ำเปล่านะอัน น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ดูที่ไหมแรงแรง
ครับน้ำจิ้มปิ้งหมูครับมื้อนี้
อะไรปะ
พอพอพอ เติมแป้งนัวลงไปอีกครับ แจ่วหมูครับ
โอ้ยหาซื้อแป๊บเดียว
<laughs> ไฟก็
ไม่
ไฟแรงครับไฟแรง โอ้ยเนื้อล้วนๆมันแห้งไว เฮ็ดเนื้อแดดเดียวสุดยอดเด้ เดี๋ยวซิมครับซิมเบิ่งก่อน
โอ้ยเนาะ ไปแป๊บเดียวเองไม่ละ
ตรงไหน ไม่ไหม้เลยไม่ไหม้
ย่างหมูนี่อยากให้แซ่บต้องติดมันนะครับมันสิแซ่บ จิ้มครับ สม สำบายมากครับ พอดีขึ้น
เลยมึงบ่เมื่อย
นี่กินครับ
มึง
โอเคครับแซ่บมาก ตักขึ้นเดี๋ยวจะเพิ่มจิ้มเขาเลยครับ ครับ
ศุกร์เก้า
หั่นเสร็จใหม่ๆครับ
เสาร์
มื้อนี้ผมจะโชว์อย่างครับมื้อนี้ลองตำ
11 อาทิตย์
บักหุ่งจักมื้อครับ
วันอังคารวันจันทร์
ใส่พริกแห้งครับ
นะครับเป็นหยัง
มักพริกแห้ง
ถ้าลงขอแขนไปหาหมอ
มันอังคาร
โอ้ย
นอนแล้ว
<laughs> โอเคโอเค
เออจริงเหรอ
วันอังคารรู้หยัง
นาวหนึ่งลูกปาดบนเขือเทศลงให้นะอัน3ลูกเลยนะ
ก็เบียร์มันเป็นร่างเลย
ไม่เดี๋ยวพวกจริงๆเลย
โอเคครับใส่แต่ในมันกรอบ โอ้
จริงๆแล้ว บ่จะจริงๆสิได้มีกำลังซื้อ เนี่ยของแท้
บรรยากาศครับมื้อนี้
ใหญ่
คือบ่หลังบ้านเนี่ยหวันจั่งได้บรรยากาศ
เพราะท่านได้ไปตัดหญ้าตัดหญ้า
โอ
หลัง้บ้านยุงหลายครับ
ย หลังยุงหลายบ่
ไม่ติดมียุง
เออว่ายุงหลายโลดมันป่าว่ายุงหลายตัว
น้ำหนาว
<laughs> แม่นต้องไปตัดหญ้าออกหาฟืนใหญ่ๆมาพร้อมบัดทีนี้
พี่หานมาเต็มรถนึงป้า
นั่นแหละ
มาแต่ขอนแก่นเกม
โอเค
ที่นี่คือว่าหนาวเว้ย น้ำทำได้
โอ้หนาว
ต้องใส่เสื้อกันหนาวเด้
งานทำได้หนาวอยู่
ปีนี้บ่ได้ใส่เด้
แต่ตอนเดียวอะครับใส่น้ำบัดทีนี้
ต้องบอกดีไง ทะเลไง
ทะเลอยาก
ง้อยางเอาเล็กปิ้งมาดาดปากเลย
หิวข้าวบ่
ผมอยากอยู่ไกลคนไหน
อืม
ตัวใหญ่นี่ นี่หานี่ออกมา
ที่เด็ดครับผงวิเศษเท่าไหร่ล่ะ มาแล้วครับ
เออออกมา
พอดีครับพอดี เนี่ยพอดีก็น่าพอดีแท้
โอ้ย
บ่ดีแหละ
โอ้ย
บ่ทุง
รับครับรับ เอามาจาก
นี่ครับตำมือเดียวเอาอันว้าเออ
โอ้ยลำบาก
เขาเย็นตา
เฮ็ดมันตรงขามกับสากได้ไหมล่ะเฮ็ดไปทางหุ่นเออ
เอาวะ
นั่นละ เค็มมาคักเบิ่งกินแล้วอัน
ดูสุงสีไปตะเกียบนะพี่
ทั้งสมทั้งเค็ม
บ่ต้องผมฟังบ่มัก
โอ้ยบ่ทันแล้ว
บอกหน้าผมเยอะ
โอ้บักนาวเพียงหน่อยนึงแต่มันสิสมน้ำมะกอก มาพี่มาที่นี่ นี่ครับซิม
จิ้มคำใหญ่
บ่เอิ้นมาซิมเด้อ
เค็มเปลือก
เส้นจานนิดหน่อย
เออปีใหม่มักตากับมาปีใหม่อะเนาะ
สมว่า
ถามเมื่อเราเอา
หรือว่าบ่แม่นเรา
นี่ครับวิธีแก้มันสมครับเลยใส่ผงชูรสน้ำปลาลงไปอีก ใส่ต้นหอมลงไปอีกครับ แล้วเบิ่งสิแก้ได้บ่ แต่ว่าสมครับหรอครับพอดี แต่มีผักแป้นใส่นี่แห้งสิคักตำบักหุ่งครับ
ยังกัน
โอเคเอาเลยครับที่นี่ ไผเพื่อญาติขวดน้ำกันอยู่นี่โอ้ยทะเลกับภูเขาบ่ญาติขวดน้ำกัน มาพี่ มา ตามมา มา เฮ้ยเฮ้ยของไผมานี่วะของไผวะ เอ้าเอาไปแล้ว เอาแล้วทีนี้ เอา เฮ้ย เกรงทะเลนี่วะ หน้า บุกบุกนี่
เบียร์กินบุญที่สุดกินเจด้วย
โอ้ยถึกลามไปเว้ย ถึกลามไปเว้ย
แล้วแก
พูดเอาขวดไปแล้วคุณ
ตุ่มเลยจะเก้าไปเลย
ไว้เราบ่เอาอันนี้มาให้หรอก
ย่างหมูนั่งคุยกันไปครับบรรยากาศ ผิงไฟ
เงินเหนียว
ไปสิบ่เหลืออยู่บ่
เงินตาไอ้นอดแสนหนึ่ง
พุ่นนะ
คุณน่ะจังเดบ่ได้บายจังเม็ด
ใช่ละอันยกหรอวะ
ยังไงตัวแล้วยังแล้ว
ยกหรอวะ
เอาเขาบอกว่าทางคุณมาปู้ขามแพ้เปล่าเหรอ
ครับโอ้ตามแพ้รุ่นนี้ยังดีมากเลยเว้ย
เต้นไปน้ำครับแก่หนาว
ไอ้เท่ๆบ่
บ่ลา แก้หนาวครับ
อะไรน้ำบ้วยมา สุเป็น น้ำบ้วยครับ
ผมเป็นหญิงพานกินอยู่เนาะหึ่นๆนั่นล่ะ
ไอ้และกินดีดี
<laughs>
เจ้าเรากิน พี่นายกิน
สุดยอดครับ
สิง
แนวมักเนาะ
เหล้า
ผู้ใด
เจ้าพี่นาย
มีแฟนคลับไว้ส่งอัน
พี่นายไม่รู้
เหล้ามาให้จัก6-5 ขวดอยู่ว่าซั่น
เป็นลังมา
แต่ว่าเหล้าขาว <laughs> เดี๋ยวสิเลี้ยงเหล้าว่าซั่นเอาคือเก่าครับขอบคุณเด้อครับเด้อ
มีขอ ประโยชน์มันมีน้อยนิดนะครับเหตุผลที่กินมีน้อยนิดแต่ว่าเหตุ
แต่เพิ่นอยู่กรุงเทพนี่ล่ะเพิ่นอยู่ประเทศเราเรียกว่าเลี้ยงเหล้าขาวอยู่
ผลที่ มันชนะทุกอย่างเป็นอย่างอายุต่อมา
ขอบคุณครับส่งมาเลย
เหตุผลคืออย่างครับ
เราข่าวปทุมเลย เราลองเราข่าวปทุมขอนแก่นอันนี้เราขอนแก่นมันอันนี้แต่ว่าขอนแก่นห้องมันแห้งอยู่แล้วเลยแต่ว่า
เราเขา
ว่าวันที่โอนเงินมาซื้อเอาซื้อมันถึงส่งมาได้เนาะเหล้ามันส่งไปรษณีย์บ่ได้
<coughs> ปทุม
เบียร์มันต้องขอนแก่นนะเบียร์แซ่บเบียร์โอช้าง
เสีย เอาซื้อเหล้าสีก็ได้ได้ขวด2ขวดก็เอาก็ได้
โอ้เป็นสีส่งมาให้เป็นลังหมดเนาะ
บอกว่าเพิ่นให้กินเหล้าขาวต้องกินเหล้าขาวแซ่บ
เมื่อใด
ว่าเกรงใจอยู่มันไม่มี
กัน
อ๋อ
ฝ้าไงบ้านเขามันเป็นขื่อขึ้นเลยใช่ป่ะ
หวานสอนน้องว่ากลับไปอย่าเฮ็ดแรงหลายแล้วว่าซั่น
คานขึ้นเลย อุบเปล่าเนาะ
บ่ยาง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 
บอ
อย่างไร
<laughs>
เนาะ
ยางแห้งไร
ยามย่างเข้าบ้าน
มันตื่น
บ่ได้
เออ
ผมนอนหลับก็จะ
เตือนแต่ว่ายางแห้ง
สงสัยวันนี้ได้นอนหน้าบ้านอยู่
เฮ้ยโอ้ยเขาบอกปานนั้นดอก
เมียบอก มันต้องโทรปลุกเลย
แม่เฒ่าว่าจั่งใดก็คือบ่อยู่พี้โลดติเฮ็ดจั่งใดก็ขนของมาเลย
ตะกี้ ไอ้มาอยู่นี่ใหม่ๆ สิบอกฟังมาอยู่ใหม่ๆ
<laughs>
กลับไปสิ
บ่ทันมีลูกบ่ทันมีหยัง มาอยู่นี่ใหม่ๆ
อ่า
เมียว่าเอ้ยกูปล่อยมึงนอนทางนอก ขาเงินนี่ก็มีขาเงินนั่นก็มีกูตีหน้าทางได้ปังปังปัง จำใจต้องได้ลูกแล้ว
สอนน้องเขาได้ดีนะ
เอาอยู่ทุกอย่างกันไว้เด้อ
เอาไปแล้วอ๋อแม่หนักซื้อยาคุมไม่กินละ
บ่มันจะมีลูกยาก
<laughs>
มีลูกยาก
เสียคุ้มกินแล้ว
ร้ายกาจ
เอาอยู่บ่
บอกแม่ให้มาแล้ว
ไอ้มีเป็นแพ็ค
เหรอ เฮ้ยมันไม่มันว่ะพี่
เอาเสียคุ้มเป็นอย่าง
เขามีบ่นี่หวาน
โน่ อะไร
เขามีบ่
นี่
เข้าก็มีเด้ก็ติดมือเลย
มีเต็มเลย
ครับต้อนรับฤดูหนาวต้องมีเมนูนี่ครับ
เดี๋ยว
จี่ข้าว
เพราะเสียงมันดี
ต้องโรยเกลือด้วยครับ
มันดัดเสียงมันดัดเสียงครับ
ฮะ
มันดัดเสียง
นี่ครับ ข้าวจี่โรยเกลือเขาเจ้าเอิ้นบ้านเรา
ดีแบบว่ากันบ่ไง
แซ่บได้บ่ต้องใส่ไข่นะมัก
แม่น
บ่ใส่ไข่ได้
ใส่ไข่นะบ่มักดิ
ใส่บางๆ
เอามัก
เอาพริก
ใช่ฮะ
ใส่เกลืออย่างเดียว
มือแล้ว
เอามือเลย
ใหม่ๆจักหน่อย
โรยเกลือก่อนเออบ่โรยเกลือดีกว่ามันจั่งเข้าช่วงมันเข้ามันเหนียวๆจั่ง
โอ้คิดฮอดยายดิ กลับบ้านไปกันยาย
นี่ครับข้าวจี่โรยเกลือบ้านๆครับ กินกับตำบักหุ่งกินกับปิ้งหมูนี่สุดยอดมันสิร้อนๆกรอบๆข้างนอก เอาดูแล
โอ้ยท่านแล้วบอกว่าเช่นเอาโอ้ย
<laughs>
ท่านบอกว่าเช่นเอา
เออนี่ล่ะแซ่บว่าที่นี่ เมนูบ้านเราครับ บ่ต้องใส่ไข่ครับ
เสีย
มันแหมก่อนเย็นเย็น
นี่ดี
เออแต่ต้องเอาเขาในหีบมันสิเป็นห้อยดำโพด
อ่า
เออ พอเด็กปิ่งเขาปิ่งหมูมาแล้ว
จักเลยล่ะ
โอเค เราเบิ่งเรื่อยๆครับบรรยากาศเอายกไหมยกไหม
อาม ก่อนกัน
ใครอะ
โอ้
ขอดไว้เถอะ
มันเป็นมัน
เออที่อันละยกเนาะ
ละครเวที
เดี๋ยวมื้อหน้าบ่ได้เอารถมามื้อนี้บ่ได้ม่วนเลย รถมานี่จัด
น็อตมือได้แบบคอมเลย
ทีนี้ผมในรถ
ตัด
ขวดใหญ่เลยเต้นเลยเฮาแก้หนาวเลย
ตัด
พลาดแล้ว
ครับเดี๋ยวของกีครับเดี๋ยวซิมครับวันนี้
พลาดแล้วน้องฝน น้องฝนเล่นกูแล้ว
มันฮ้อน เดี๋ยวกินกับตำบักหุ่งครับกับปิ้งหมู
ไปเหรอ
มาแล้ว
โอเค เออ
ครับนะครับน้องน็อตกับน้ำฝน กินกับตำบักหุ่งก่อน
ไปมือเทต่อ
มาจากคุณลุง
เดี๋ยวจะเสียหิวครับประเทศนี้
เสื้อหอยเมื่อแล้ว
ครับ หุ่นดาวกินห่อน
กินแห้งไร
โอ้ยจากไหนวะ
ก็กินเยอะมากผม
ก็ปิ้งหมูครับ
สาวเพิ่ม
น็อตเฮ็ดงานเดียวสัน
คุณโก้ที่หามากเลย
น็อต
สุดยอด
คอมน็อตไหม
มันเด็ก ไหม
ได้ไปเอาก็ได้
ไปเป็นเพื่อนหน่อยหนูจะไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
ที่ไหน
กาฬสินธุ์
ฮะ
เช้า เช้าไม่ได้
แล้วน็อตขี้ไม่อายเลยสัน
จะคุมงานอยู่ แกไม่ว่างแกคุมงานอยู่
หนึ่ง ใช่มาเนาะ
สุดยอดครับ
ถ่ายที่ไหนเอ่ย ไอเดียเวดดิ้ง จ้ะ
โอ้เข้ากันแล้ว
พอกินมันเย็นก็มันแข็ง
ถูกปะ เดี๋ยวเบิ่ง
อย่ารู้หนาวขันเทพ
ต่อไปรู้ไหมว่าเองถูกทิ้ง
โอ้ยน้ำจิ้มหมูเฮา
วันนี้มาแรงใจ
เอามากลาง
จ้ะวันนี้มาแรงไปใจ ถ่ายแล้วจะถ่ายแล้ว อาจจะไลฟ์ไปจ่ายเงินค่ามัดจำเครื่องเสียงก่อนจะสิกลับบ้าน เสียเวลา
นี่ครับ
นี่
ต้องแบบนี้เลย
ปัดงานสิเรารู้สวนอายไป
กินกับน้ำจิ้ม
เนี่ยสมองอีวะ
เอียก็
ย่ำสิไล่ไปสารคามกันเลย เงืดดีวะ
คุณอยากไปก็ว่าชวนเดินปากเองเนาะ
โอ้ยไปดอกไปรถพากันไปรถ
สุดยอดครับ กินหอมขึ้น
เขา
แม่งเก็บอยู่ว่าแล้วเลยวะ ก็เลยตัด
คำเดียวว่าแซ่บมาก
เอาละวะซ่องยัง
เอาละ
กินเนื้อยำไหนเลย ก็ถือ มันกินเกี่ยวไว้ ข้าเกี่ยวกึกกึกกึกเลย
ว่าเขาแล้วใช่ครับ
แมน ต้องใส่เสียเวลี่ใส่ขึ้นไหมหรอก ส่งบนและส่งล่าง
เนื้อมันด่วนครับมื้อนี้ครับ กินหน่อยไหม
ไม่อัน
บรรยากาศหนาวๆครับ บ่ได้เอารถมาเฮฮากันครับเลยบ่ม่วนปานใดมื้อนี้
เอายังไม่เปิดเลยตัวรถอยู่ใส่ไม่เปิดเลย
บ่ได้งาน
เพลงไฟไม่
ครับ เข้ากันครับ
เลิกเรียนเถอะ
มันเหงาพี่ เหงา
เนี่ยเพลงนี้นะ
โต้ลมหนาวครับอย่างว่านี่
สาว
นี่ครับ
สบาย
ไอ้ใหญ่มาแล้วไอ้บนมาแล้วครับ
มี
มีอันตันมาพันละกลับอยู่นี่ โอ้มีผู้พันครับ ปองสีหน่อยครับนี่ มีซาหน่อยผสมบนนี่ได้นี่
ฮะ ไม่มีดอก
ไปหาบ่อย
อ่า
อาจทำให้รำคาญ
สุดยอดครับ
เวลารักกัน